ดูครับ เรียบร้อยครับ ดูละ ตัวนี้น่าจะใส่ โอ้ อะไรอีก โอ้บ่ใหญ่ปานใดครับตัวนี้ มาดูครับ มาดูครับมาดูมาดู ยามเบ็ด ถึกปลาโดเซ้ยครับใส่ไว้ใกล้ๆ โอ้บ่ใหญ่ปานใดครับ มีโลสองบ่
มันตัว
โอ้ตัวสำคัญโลสองโลสามครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ก็พบกับคนเบิ่ดเวียกครับผมมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีๆครับพอดีมาพ้อไตบอลพอดีครับ สบจังหวะพอดีผมยางมาถามไม้ด้วยครับพอดีทั้งไตบอลเพิ่นก็สิมาตีปลาพอดีก็เลยขอลงเรือน้ำเพิ่นมาครับนี่ครับ มื้อนี้ก็เฮาสิมาตามล่าชะโดอยู่ ไอ้นี่เขาเอิ้นอิหยังก็ครับ
คุณเวียน
กุดเวียนนะครับ กุดเวียนก็พอดีครับผมมาลอง action เหยื่อใหม่ที่ผมเฮ็ดครับอาจจะเป็นตัวนี้อาจจะเป็นเหยื่อกบทรายครับ ครับ เฮามาลองตีกันครับเฮา ลองเบิ่ง action ก่อนครับ โอ้น้ำหนักดีครับ โอ้ทั้งทรายทั้ง ดังครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับหนาทรายทีๆครับพูนะ นะครับจังหวะทราย เดี๋ยวตีสแกนเรียนก่อนครับ น้ำก็ถือว่านิ่งเงียบดีครับมื้อนี้ ก็ น้ำขึ้นด้วยครับมื้อนี้ อันนี้ก็สิผ้าพายหา ลูกคอกด้วยครับ ตีเทสเล่นๆก่อน อันนี้เฮาสิพายหาคอกกันแม่นบ่ครับ
ครับ
พายหาคอกเนาะเฮาก็สิเงียบ
คอกมันมูแดงๆครับ
ๆเงียบๆเด้อครับ
มันมี หลายหมู่อยู่
เพราะว่ามื้อนั้นไตบอลแจ้งแล้วครับว่าเอาขึ้นมาแล้วครับมื้อวานเนี่ย4 กับ 5 โลครับ นี่เฮาตีเล่นๆไปก่อนนะครับ หาคอกครับ ตีซุ่มๆไปครับ กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้ว บ่อยู่ครับ บ่อยู่ครับบ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่ครับบ่อยู่บ่อยู่ บ่อยู่ครับบ่อยู่ โอ้ยตามครับตามตาม โอ้บ่อยู่ครับบ่อยู่ ตีซุ่มๆเล่นๆครับ ตีไหมพี่ ตีมาตีมาซอยกันซอยกัน ลากซอยกันลากซอยกัน โอเค อยู่ครับ เรียบร้อยครับ อยู่ละ ตัวนี้น่าจะใส่ อู้ทางไหนอีก โอ้บ่ใหญ่ปานใดครับตัวนี้ มาแล้วครับแต้มแรกโอ้โหเอาเร็วมากครับ
ใส่แนวตักบ่ครับ
บ่ต้องตักก็ได้มั้งครับใส่นี่ ยกขึ้นเลยครับ เรียบร้อยครับ น่าจะประมาณโลกว่าครับโอ้โหกินไว้ครับแต้มแรก สะโดน้ำขึ้นครับโอ้โชคดีครับมื้อนี้พ่อไตบอลพายเรือให้พอดีได้ล่องเงียใหม่ครับโอ้โห action นี้เราเลย เอาครับเอาครับ action นี้ สลองเงียใหม่ครับ สะดูกำลังหาว เข้ามือบ่เนี่ย เสด็จ เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โห อันตรายครับ มันแห้ง เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง ปลาที่ได้มื้อนี้เฮาก็ บ่ได้เอาเด้อครับเฮาสิให้ไตบอลหมดเลยครับ เรียบร้อยครับ
มันบอกตาอะไรมาครับ
เนี่ยครับ
ตัว จับปากมันไหมครับ
บ่ได้บอกครับแต่ว่าผมมีตาสั่งอยู่ นี่ครับตัวแรก โอ้โหมันครับ ยังไวครับ เต็มปากครับ แอคชั่นเงียไหมครับ เต็มปากเลย เบิ้งครับผมเอาเต็มปากบลู เดี๋ยวเบิ้งครับตัวนี้จักลู มีตาสั่งอยู่ครับ
ประมาณโลสอง โลสองโลสาม
แม่นบ่ โอ้กะสิแม่นครับอันนี้มัน ได้ประมาณโลหะ กะสิหักเงียหักอันนี้ออกกะสิประมาณ โลหะพอดีครับ มีแนวปวดบ่
บัวครับ
เรียบร้อยครับ เต็มปากเลยครับเบิ้ง
มันต้องไม้ทางนะครับ
เต็มปากครับ
ตกบ่ได้เด้อ
คุณ
บ่มีถุงมือบ่ครับ
พูดนะครับ เข่ามือเมื่อกี้นี่มันเสด็จใส่ครับโอ้อันตรายครับอันตรายขนาดตัวน้อยๆซ้ำนี่ครับ
มันต้องไม้แง้วไหมครับ
เรียบร้อยครับเต็มเลยคนเบิ่ดเวียกไว้ครับ <laughs> ป่าแถวนี้มันเถื่อนครับ ดูมากๆนี่บ่ อันตรายครับอันตราย เข่ามือเลยครับ โอ้โห ตะขอกระง่างเกียบสมั่วหลุด อ่ะ โอ้โห เถื่อนว่ะ สะดุแถวนี้ เอานี่บ่อันเนี้ยสดนี่บ่ปลาไหลนี่บ่
ครับปลาไหลมันมีตัวเดียวไปอยู่เหี้ย
<laughs> เนี้ยสดมันบ่นี่ โอ้แอคชั่นเฮ็ดงานครับโอ้โหสุดยอด ลองเงียใหม่ไหลเลี่ยมาข้าวเดียวครับ แต่ได้แพ้แล้วครับมื้อนี้ได้เลียด เสด็จใส่มือพอดีครับเกียบสมั่ว เข่าครับแต่ว่าเข่าบ่ลึกครับนี่ ถลอกน้อยเดียวครับ ได้บ่หรือว่ามีมีดอยู่เด้มีดหน่อยบ่ใหญ่ปานใด เรียบร้อยขอบคุณครับผม เรียบร้อยครับแต้มแรก โอ้ยแม่นบ่นั่นขึ้นจิ๊บเมื่อกี้นี่ โอ้โหไม้แรกกัดบ่โดนครับย่ำไม้สองไม้สาม เรียบร้อยเลยครับ มีตัวกัดแน่ๆนะครับ โอ้อยู่ครับ โอ้อยู่ครับโอ้อยู่โอ้อยู่ โอ้ยกัดแห้งครับ บ่โดนครับบ่โดน โอ้โห บ่โดนครับบ่โดน ยามเบ็ด ถือปลาโดเซยครับใส่ไว้ใกล้ๆ โอ้บ่ใหญ่ปานใดครับ นี่โลสองบ่
ประมาณตัวสำคัญ
โอ้ตัวซ้ำกันโลสองโลสามครับ โอ้ บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ ใส่เบ็ดไว้ข้างนี้เลยครับข้างท่าลง เรือ